งัดทีเสียวฟันเลย อีกนิดเดียว อ่าแจ๋วแจ๋ว สวย เอาเดินมาเดินมา เดินมา อ่ะ นี่แหละจังหวะเข้าก็เข้าโพละเลยนะ มาดูฝั่งทางนี้ครับ ต้องใช้โซ่มาช่วยแล้วครับ เข้าไม่ได้จริงๆ เอารุด อีกฝั่งหนึ่งมันก็ตึงอะดิ นั่น ตึงฝั่งเดียว อู้ หลุด เออเอาเอาอีกอีก เออเอาเอาเอา เอา ต้องต้องให้โซ่มันสั้นกว่านี้อ่ะ เรียบร้อย คล้องใหม่ครับ ว้าย เดี๋ยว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  เอาลงลงลง เอาไหมเอาไหมคล้องไหม
เออ เออโอ้ยบานให้บานให้
อ่า ปัด
ปิดไปนะปิดปิดปิด
บิดบิดขวามาบิดขวามา
ปิดปิดไปแล้วพอไทยพอไทย
ไอ้
ยกกี้มานะ
เออเออฝั่งนี้มันขึ้นแล้ว พอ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  พอพอพอ สวย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติด
ประมาณเดินตรงนั้นบาท
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว เหงื่อแตกกันเลยทีเดียว เออพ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 อ
เอาละตรงนี้นะ
เบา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  เรื่อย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  เรื่อย ไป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 เลยไปเลยปีนแล้วปีนเข้าแล้ว
ปีนให้ปีนให้ไปเลย
มันปีนเข้าแล้วปีนเข้าแล้ว อุ้ยเออเอาเอาเอาเออไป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 
ไปโจเลยโจเลย
ไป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 เลยไปเลย
ติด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  โจเลย
ไปเลย <laughs> ต้องดึงมาใหม่แล้วเดี๋ยวชนต้นไม้แล้ว
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ดึงมาใหม่ดึงมาใหม่
เจ้าเป็น อันเบื่อเลย
<laughs> ปีนเขาละปีนเขาละ
โจเลยโจเลย ติดติด ได้đâuได้đâuได้đâu
มันก็มันเข้าแต่มันก็ลื่นตรงนั้น เร็ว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 เลยเร็วเลยเร็วเลยเออเออเออเอา
โจเลยโจเลย
เอา นั่นมันลื่นออกอีก เดินเข้าป่า
เฮ้ยจบจบ
ได้อยู่ได้อยู่เอา เออมันลื่นอ่ะ
เห็นว่าโจเลย
เดินเรื่อยๆจนกว่ามันเข้าอ่ะ
ไก่รบกันไก่รบกัน
เข้าเรียบร้อยไปเข้าอยู่ในป่า <laughs>
โจเลย
ไปเข้าอยู่ในป่า
เสียที่ได้เสียที่ได้โว้
ลุยต่อครับ